สะบัดช่อคืนนี้พบกับการลงทั้งแรงลงทั้งใจของเหล่านักล่าฝันจากเวที AF ในละครเวทีสุดอลังการ JoJosan พร้อมความอร่อยหวานละไมในสะบัดช่อชวนชิม ส่วนตอนนี้พบกับ2พิธีกรประจำรายการวรุษวรธรรมและกมลสุริธรานนท์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะBudShorSaBudShow เอ้าโอ้โหอะไร
คุณโอ
ทำไม
มาตอนไหนเนี่ย
อ้าวก็เห็นอยู่นี่มาเนี่ย
ก็ไหนว่าไปวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกที่ปักกิ่ง แล้วกลับมาตอนไหนมาอยู่นี่ได้ไง
นี่ วิ่งไปแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงจะถึงสนามรังนกในกรุงปักกิ่งอยู่แล้ว พอดีได้สารจากนกพิราบในสารเขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหตอนนี้ผมต้องรีบกลับมาด่วนเลยไม่กลับมาไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณกมลเนี่ยทำงานล้ำหน้าผมไปเยอะมาก
สนามโอ้โห ทำไมครับ
ได้ข่าวว่ามีโอ้โหแขกรับเชิญเป็นฝรั่งคุยกับเขารู้เรื่องเหรอ
อ้าวโกอินเตอร์มันต้องรู้จักแบบว่าทำอะไร
รู้เรื่องเหรอคุยรู้เรื่องเหรอ
คุยรู้เรื่องเพราะเขาพูดไทยได้ไง
อ๋อเหรอ ผมก็เอาระดับอินเตอร์มาเหมือนกันญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่น
โอ้โห
เป็นละครเวทีที่เรียกว่าตอนนี้นะครับกระแสเนี่ยโอ้โหกำลังมาแรงมากๆแรงปี๊ดปี๊ดปี๊ดออกเอียดเนี่ย3เกียร์ถึงเกียร์3ยังเอียดอยู่
ครับ โอ้โห เกียร์หนึ่งเขาเอียดได้เกียร์สองไม่เอียดแล้ว
แรงมากแรงไม่แรงนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุ่มทุนสร้างนะครับเสื้อผ้าหน้าผมนะครับและความอลังการของฉากแต่ละฉากออกมาเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเหมือนอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆเลย
ใช่แล้วแล้วละครเวทีเรื่องนี้นะครับเรียกว่าเป็นการรวมตัวของเหล่า AF ทุกรุ่นทุกขนาดทุกไซส์
ฮะ
ทุกแบบ
ทุกขนาดเลยเหรอ
มาทุกขนาดเลย รับรองได้ครับแม่ยกพ่อยกวันนี้กรี๊ดสลบ
กรี๊ดสลบเลย
สลบทุกคน
คนแรกเนี่ยนะครับสลบแน่นอนเลยนะครับเพราะว่ามีดีกรีเป็นถึงพระเอกเลยนะครับหล่อนะครับแต่ก็หล่อน้อยกว่าผมนิดนึง
นิดนึง
คนแรกนะครับก็เป็นพระเอกของเรื่องเลยนะครับจาก AF The Musical ตอน JoJosan คุณ Tui เกียรติกมล
แค่สบตากับเธอหัวใจก็ไหวหวั่น ดังเราสองผูกพันแนบชิดมาแต่ไหน เฝ้ามองเธอไม่อาจจะละสายตาได้ ไม่อยากไกลจากเธอไปไหนนับจากนี้ นี่ฉัน ฝันไปหรือไร ไม่รู้ทำไม สุดหัวใจอย่างนี้ และคำถามข้างใจที่มี วันนี้เหมือนดัง พบคำว่าใช่ หรือว่าเป็นชะตา ส่งเธอมาเพื่อเป็นชีวิตและจิตใจ บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าความรักคือเธอหรือเปล่า บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าความรักคือเธอหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้โหทำไมครับ
ฮะ
ทำไมต้องไปหลบ
ถึงขั้นนี้เราต้องไปหลบอยู่หลังซากุระเลย
เพราะอะไรครับ
ว่าความหล่อเทียบกันไม่ติดเลย
เขาเทียบคุณไม่ติด
ผมเทียบเขาไม่ติด
โอ้
แต่ถามก่อนทำไมเขาคนนี้ไปทำอะไรให้คุณเกลียดคุณถึงไปเกลียดเขา
ทำไม เขาแนะนำคุณ Tui เกียรติกมลทำไมต้องเกลียดผม
มันคือชื่อผมพี่ไม่ได้ว่าผมเกลียดพี่กมล
นี่ยังไม่ได้เอ่ยนามสกุลนะคุณ Tui เกียรติกมลมากๆนี่นามสกุลนะ
ล่าท้า
อ๋อเหรอล่าทา
ใคร
นี่ดูชุดนี่โอ้โหแบบดูหล่อมากเลยนะฮะท่านผู้ชมแม่
สุดยอดเลย
ไม่จริง
แต่ถ้าพูดถึงนะถ้าพูดถึงเปรียบเทียบกันนะ
เป็นใครก่อน
ๆ
ถ้าสมัยก่อนนี่ถ้าโกโบรินี่ไม่ไปที่
โกโบริ
สถานีรถไฟบางกอกน้อยแล้วไปเหยียบระเบิดตายซะก่อนนะ
ครับ
ขอโทษครับโกโบริ Tui ก็ Tui เถอะนี่ไม่ได้เกิดหรอกถ้าผม
ทำไมครับ พูดอย่างนี้เขาเสียใจนะเนี่ย
นั่นน่ะดิพี่ชุดนี้นี่แบบว่าผมเตรียมตัวใส่มันตั้งแต่เช้าพี่พูดอย่างนี้ผมเสีย self งั้นผมเอาน้องๆผมกลับหมดเลยแล้วกันเกชาที่แบบขาวโบ๊ะตั้งแต่หน้ายันปลายเท้านี่แบบ จบพี่โอ
โอ้ Tui Tui โอ้
เลย
Tui กินอะไรไหมสั่งอะไรมากินไหม Tui
มีเกชาด้วยเหรอนี้
ต้องดูเลยเดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวผมประกาศมาเลยนะ
ครับ
ผมเรียกมาให้เลยนะ
เอาดี
อาโนอุไซมาเซวนันไตชูอุเจโร อุเจ
ภาษาอะไร
ญี่ปุ่นนี่แหละ
ไม่ได้ให้มาขายเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าไหนแล้วละมวยปั้ม
อะไร
อาโนอุไซมาเซอุเจโรเคอิชา